เราช่วยกันซื้อผ้าเอ่ยมาทำธงเรียกไตรรงค์สวยงามเอ่ยด้วยสามสี น้ำเงินใหญ่อยู่ใน เอ่ยสดใสดีสองข้างมีขาวผ่านเอ่ยสะอาดตา สองแถบแดงแบ่งวางเอ่ยข้างขวาซ้ายสามสีไม้กษัตริย์ชาติเอ่ยศาสนา ทำเสร็จเชิญขึ้นเสา เอ่ยแล้วเราพากันหันหน้ายืนตรงเอ่ยให้ธงไทย